อันนี้ก็เป็นเนื้อหมู ผมเอามาหั่นหั่นหั่นครับ เป็นชิ้นพอดีคำแล้วก็ หมักกับแป้งมันสำปะหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกครับ ลวกแบบพอนิ่มๆพอ แล้วนี่เราทำเมนูแซ่บๆทานกันครับ เป็นเนื้อหมูที่เหลืออยู่ในตู้เย็น แช่เย็นไว้ น่าจะประมาณสามขีดครับ สองขีด สามขีดประมาณนี้ครับ ไม่รู้จะทานอะไรครับวันนี้ แต่อยาก ทานเมนูแซ่บๆหน่อย อย่าไปดูกันครับ ว่าจะเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวนวดแป้งมันให้เรียบให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไปลวกนะครับ ชิ้นนี่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก แต่วันนี้ขอแบบ เน้นๆพอดีคำหน่อย เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันต่อครับ เตรียมของกันต่อ ตอนนี้น้ำเดือดได้ที่ครับ เดี๋ยวใส่เส้น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปครับ เอาไปลวกก่อนครับ ขั้นตอนนี้ผมจะใช้แค่ ยี่สิบวินาทีนะครับ จากที่เราต้มน้ำเดือดๆนะ ไปครับพอแค่นี้พอครับ เดี๋ยวเราเอาไป ล้างน้ำเย็นกันต่อ จากที่เอาเส้น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปลวกแล้วนะครับ ผมจะลวกแค่แบบ สิบ สิบ สิบห้าวิถึงยี่สิบวิมันจะแบบไม่ได้เละมากแล้วก็ไม่ได้แข็งมากเนาะลวกแล้วก็ ไปเทน้ำทิ้ง แล้วก็ ล้างน้ำเปล่ามาอีกรอบนึงครับ ต่อไปที่ผมจะใส่ก็เป็นจะเป็นเครื่องน้ำมันนะครับ ที่เขาแถมมาในซอง เราก็ เทใส่ไปแล้วก็คลุกเคล้าคนนะครับ คือตัวเส้นมันจะไม่มันจะไม่ติดกันนะครับ เวลามันแห้งอ่ะ เราจะมีความหอมครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปลวกหมูกันต่อนะครับ ที่เราใส่แป้งมันไว้ จะมาลองดูว่า จะนุ่มขนาดไหน ตั้งน้ำเดือดเลยครับ แมลงแมลงเยอะหน่อยครับช่วงหัวค่ำ อันนี้เป็นหมูที่ผม เอาไปขยำกับ แป้งมันสำปะหลังไว้นะครับ ประมาณสามสิบนาทีได้ละ เอาไปลวกเลยครับ เป็นเมนูหมูนี่ก็คือแบบ ต้องทานสุกๆหน่อยนะครับ จะลวกสักประมาณ ในน้ำเดือดนี่ประมาณสองนาทีนะ ตอนนี้ผ่านไปสองนาทีนะครับ อืมได้แล้วนะผมว่า ไหนๆก็ ลวกแล้วก็ เอาให้สุกไปเลยนะ ลองดูว่าสามนาทีมันจะ สามนาทีในน้ำเดือดๆเนี่ยมันจะมีความนุ่มขนาดไหนเราจะสุกไหมนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ วันนี้เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้ครับ มีแตงกวาเดี๋ยวผมจะใส่แตงกวาไปด้วยแล้วก็มะนาวมะนาววันนี้ผมใช้สามลูกนะครับ แล้วก็ เป็นพริก เขาเรียกพริกอะไรพริกไส้ปลาไหลปะ เผ็ด อันนี้เผ็ดสะใจถึงใจครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ ต่อไปก็เป็นหมูนะครับ ที่ผมเอาไปหมักแป้งมัน แต่แบบ แอบตกใจว่าเอ้ย นุ่มมาก แล้วก็จะเป็นเส้น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับที่เรา เอาไปลวกแล้วก็ไป คลุกน้ำมันนะครับ นะครับสังเกตดูนะครับว่าเส้นมันจะ ไม่เกาะตัวกัน แล้วก็จะไม่นิ่มมาก เพราะผมลวกแค่แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวเวลาเราตำเนี่ย มันจะได้ไม่เละนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกัน ต่อไปไม่ไหวแล้วเนี่ยเห็นเห็นเครื่องปรุงผมก็น้ำลายสอครับแซ่บแล้วหิวข้าวครับ พริกนี่ตามเราชอบนะครับเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับบางคนก็ ทานเผ็ดไม่ได้ก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้เยอะนะครับ แต่วันนี้ผมแบบขอแบบจี๊ดจ๊าดแซ่บๆหน่อยครับ ใส่พริกไปแล้วก็ผมจะตามด้วยน้ำตาลน้ำตาลทรายนะครับ คือไม่มีน้ำตาลปี๊บครับน้ำตาลปี๊บหมด <laughs> เราใส่ไปแล้วเราก็โขลกครับมันจะไม่ค่อยกระเด็นอะไรนะครับ แต่ก็ระวังนะครับเผื่อมันจะเข้าตา ใจเย็นๆนะครับ วันนี้ทำทานเองก็ขอแบบ แซ่บๆถึงใจแล้วหน่อยตามสไตล์ที่เราชอบเลยนะครับ ตอนนี้พริกกระเทียม เริ่มแหลกนะครับ ก็คือผมจะไม่ตำละเอียดมากนะเอาพอหยาบๆพอนะครับ ต่อไปก็จะตามด้วย น้ำปลาร้าครับ ประมาณ หนึ่งพัดพีครับ กะกะเอาก่อนนะครับทำใหม่ๆ แล้วผมก็จะตามด้วยหมูที่เราลวกไว้นะครับ เรื่องรสชาติความเปรี้ยว ความเผ็ดความเค็มเนี่ยความหวานเนี่ย ตามที่เราชอบนะครับ ต่อไปผมก็จะ ใส่มะนาวนะครับ ใส่มะนาวเสร็จแล้วก็ ค่อยๆคลุกเคล้านะครับ อื้อหือ หอมมากเพื่อน รับรองวันนี้แซ่บถึงใจแน่นอนครับ ย้ำกันอีกทีนะครับใครชอบรสชาติไหนก็ปรุงสไตล์นั้นนะครับสไตล์ที่เราชอบเลยนะครับ ไม่ไหวแล้วเพื่อนๆ กลิ่นมันหอมโชยมากเลยครับ อย่าลองชิมสักนิดนึงครับ โห เผ็ดจี๊ดจ๊าด ถึงใจแล้วครับ ต่อไปวันนี้ผมก็จะ ใส่แตงกวาไปนิดนึงนะครับ ซื้อมาจากที่ทำงานนะครับสิบบาทถุงนึงพี่แกให้เยอะมาก ก็หั่นเป็นชิ้นแบบไม่ต้องเล็กมากนะครับ แตงกวามันจะมีความหวานความฉ่ำนะครับล้างแล้วไปแช่เย็นเนี่ยแล้วก็เอามาทำกับข้าวเนี่ยผมบอกเลยว่า อร่อยครับ วันนี้เราไม่มีมะเขือเทศเลยนะครับ แต่ได้ ความเปรี้ยวจากมะนาวไปแล้วนี่ก็ อร่อยเหมือนกันครับก็คือ ทำกินสไตล์แบบว่า เรามีอะไรเราก็ใส่อันนั้นนะครับมิกเอานะครับ รสชาติได้ที่แล้ว ตามด้วย เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ ที่เราลวกไว้นะครับ เมนูนี้ไม่ยากนะครับ แต่คือเตรียมของให้พร้อมหน่อย ทำอยู่ยังไม่รู้เลยว่าจะชื่อเมนูอะไรดีนะ อื้อหือเพื่อนๆ คลุกเคล้าเลยครับ ให้ทุกอย่างเข้ากัน กลิ่นหอมโชยมากครับ รสชาติจี๊ดจ๊าด ขอชมหมู ชิมหมูสักนิดนึงครับ อือหือ หมูนุ่มมากครับ ไม่เหนียวเลย เผ็ด เปรี้ยว หวานตามนิดๆครับ มีความนัวของน้ำปลาร้า นะครับ อย่าไปจัดเตือดแต่จานกัน เรียบร้อยเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับ สีสันหน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะครับ มาที่ ลองสักคำครับ เส้นในกำลังหนึบเลยครับ ไม่เละมาก ไม่แข็งมากนะครับ อืม รสชาติแซ่บถึงใจเลยเพื่อน ตามด้วยแตงสักนิดหนึ่งครับ อืม ฟังเสียงแตงครับกรอบมาก นะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ไม่ยากมาก เผื่อเพื่อนๆลองไปทำทานกันดู ถ้าชอบก็อย่าลืม กดติดตาม กด ไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆก็ได้ แจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้มารับชมกันอีก วันนี้ขอตัวไปทานก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ